สุดจะทนจริงๆครับ RRQ Athena Thailand ครับเกมที่ ห้าสิบห้า ที่ผ่านมาครับ RRQ นะครับยิงเยอะที่สุดแล้วก็ได้แชมป์ไปครับแล้วเกมถัดมาครับเกมที่ ห้าสิบหก ครับแล้วก็ยิงเยอะที่สุดในเกมเหมือนกันครับแต่ได้รองแชมป์อันดับที่สองครับแล้วเกมนี้ครับเกมที่ ห้าสิบเจ็ด ครับ RRQ Athena Thailand ครับยิงเยอะที่สุดเหมือนกันครับแต่ผลมันจะจบอย่างไรเพื่อนๆต้องไปลุ้นกันในเกมกันเอาเองเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับคะแนนรวมนะครับ สิบเอ็ด เกมที่ผ่านมาครับตอนนี้ RRQ Athena อยู่อันดับที่ห้านะครับทีม Secret Jin Thailand อยู่อันดับ สิบสี่ แล้วส่วนคะแนนรวมครับทั้งหมด ห้าสิบหก เกมนะครับ RRQ อยู่อันดับที่สี่ Secret Jin อันดับที่เจ็ด แล้วก็ Power แปดแปด Thailand อยู่อันดับที่เก้าครับโอเคไปชมเกมที่ ห้าสิบเจ็ด ได้เลยนะครับ RRQ อย่างโหดเลยครับ
ฟุตบอลลีกครับต้องลองให้ดีครับ phase ที่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมอยู่ใกล้กันแล้วคูณสามไคออฟสกี้ยิงใส่ โฟร์ เอ็ม โอการฉีกมาเล่นของเขานี่ทำ damage ให้กับทีมด้วยนะครับเอาละครับแล้วคอบรรจงคอแล้วกำลังจะ
เฮ้ย
knock down ถ้าฮาสกิ knock down ไปลำบาก อาร์ คิว มาเคมซินเฮอร์ครับ
เอาละครับตรงนี้ RRQ น่าจะได้มาหนึ่งแต้มฟรีๆนะตรงนี้ครับคอวาสกี้ครับยังไม่ปล่อยทางด้านของ โฟร์ เอ เอ็ม ขาดอีกแค่เม็ดเดียวนั้นได้ไหม
โอ้โห
โอ้ ไหลเข้าบ้านตรงนี้ครับเรื่องนี้ปั๊มยากันไปได้ก่อนนะเบียร์สิบเอ็ดครับโอ้โหมีโมโลตอฟดักไว้ครับโดดเข้าไปไม่ได้
เรียบร้อยครับผมเป็นศพของ อาร์ คิว Athena ครับศพแรก
เฮ้ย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  โอ้โห
ศพแรกเป็นของ RRQ Athena นะหลังจากไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม
เบียร์สิบเอ็ด
อาร์ คิวติวแล้วเผาตายไปเลยได้หนึ่งเสียหนึ่งแบบคุ้มค่าครับ
เอ้า
อาร์ คิว บอกไม่ได้นะฮะตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเบสเบตรีบร้อนปีนขึ้นไปหรือเปล่าฮะตรงนี้เอาแล้วฮะ
ใช่ครับ คือสามารถที่จะรอได้นะให้ไฟเนี่ยมันมันหายไปก่อนครับแล้วค่อยโดดเข้าครับ
เฮ้ย ใช่ เบียร์สิบเอ็ดเหมือนเร่งจังหวะตัวเองเกินไปแล้วไปตายฟรีนะครับช็อตนี้ โอ้โห
คือ โอ้โหน่าเสียดายครับคือไม่ได้มีใครแจมมาด้วยนะตรงนี้ โดดเข้าไปแล้ว
ไม่มีเลยฮะ
คือผมว่าถ้าโดดเข้าไปติดไฟปุ๊บตามเสร็จโดดออกมาเนี่ยก็ยังรอดอยู่นะแต่เหมือนจะ
ไม่โดดออกมา
ใช่ครับ
เพราะว่าไปแช่ที่ไฟยังไงมัน damage แรงแน่นอนคูณสองนะครับ
ใช่ครับ โอ้โหนี่ครับกลายเป็นว่า
เฮ้ย
เสียฟรีไปเลยนะตรงนี้เบียร์สิบเอ็ดครับ
เสียฟรีสปอร์ตนะตรงนี้ ไปเลยครับ D2E ครับผมโอ้หลังจากได้ kill มาฟรีๆนะ
ครับ
โอ้แล้วศพแรกเป็นของ อาร์ คิว ด้วยครับอีกศพหนึ่งเนี่ยก็ออกจากเกมไปแล้วครับเหลือหกสิบสองเอาไรครับสำหรับเจ็ดนาทีที่ผ่านมา
น่าเสียดายครับแบบนี้เหลือสามผู้เล่นครับแต่ว่ายังคงไปได้อยู่นะ อ้าวนี่ครับตัดมาที่ replay ของทางด้าน RRQ เมื่อสักครู่ครับเบียร์สิบเอ็ดเนี่ยปาเป็นคนปาโมโลตอฟเข้าไปนะ
ดูเฮียนี่ฮะ แล้วดูฮะ
อ๋อนี่ครับแล้วเป็น G ไนน์ เนี่ยปาเข้ามาอีกหนึ่งลูกครับ
แต่ว่าไม่โดดนะโดดไม่ออกโหโดด ครั้งแรกไม่ออก
อ๋อโดดโดดแล้วไม่ออก
โดดแบบผิดเหลี่ยมไปหน่อยในจังหวะแรกและโดดครั้งที่สองไม่ทันแล้วครับเลื่อนรถเป็นน็อกดาวน์ครับ
ใช่ครับ อืม โอ้โหน่าเสียดายครับ คือเขาเนี่ยน่าจะผมคิดว่าเบียร์สิบเอ็ดเนี่ยน่าจะกลัวว่าจะมีทีมไหนเนี่ยคือถ้าแบบรอให้ไฟเขายืนอยู่นอกตัวบ้านใช่ไหมถ้าเขาไม่โดดเข้าไปเนี่ยแล้วไปซ้ำเนี่ยเขาอาจจะโดนทีมอื่นยิงจากนอกบ้านแล้วเขาน็อกตรงนั้นอาจจะโดนซ้ำก็ได้นะอาจจะ
ครับผม ไปถึงความคิดของเขาอ๋อ
ใช่น่าจะเป็นแบบนั้นครับ
ก็ หลายเวครับตรงนี้โคลิน่าพาวเวอร์ครับกลับมารวมสี่คนครับมุมนี้ ขอบวงด้านขวาล่างครับ
เอาเลยครับเอาแล้ว บี ที อาร์ ก็ตรงนี้มีการสเปรย์ไปทางด้านของบูบีครับแต่ว่าผ่านไปได้โอ้แล้วนี่ครับโดนไปอีกหนึ่งเม็ดเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับลูฟา
นี่ฮะจุ่มบูโซนเล่นอีกแล้วครับ บี ที อาร์ ครับผมแล้วบูบีไม่ยอมครับผมจะสวนคืนมาแต่ว่าไลเส้นกดไว้เกือบน็อกดาวน์ครับลูฟา
เอาแล้ว
เอาละฮะขับมาช้าเลยครับไลเส้นต้องการแต้ม kill และปั๊มเลือดเสร็จพอดีขึ้นมาแต่ลักซี่เปิดหัวลูฟาครับผมเปิดข้างเลยฮะไร้อนาคตมุมนี้ได้
เฮ้ย โอ้โห
kill มาด้วยครับ
ครับ
วงอัปเดตมาเฟสที่สองกินพื้นที่ในวงแล้วครับตอนนี้หรือว่ากินพื้นที่ดินเนี่ยไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากตอนแรกเนี่ยกินน้ำไปประมาณ
ใช่ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่านี่ครับ บี ที อาร์ เนี่ยเลือกที่จะเล่นช้านะรวมมาถึงอาร์เชอร์ครับช้ากว่าอีกนะตรงนี้ยังไม่เริ่มที่จะ move ออกมาจากหมู่บ้านเลยครับ
ครับผม โอ้โหอาเจอเล่นสไตล์ บี ที อาร์ ฮะแต่ว่าเล่นสไตล์ที่แบบช้ากว่านะครับผม
ใช่ครับนาวีครับ โดนเปิดมาเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าไม่เป็นน็อกนะแล้วอุ้ย move กลับไปจะไปเจอกับทางด้าน ดี เอ อีกหนึ่งรอบครับ
เฮ้ยแล้วมุมนี้ เค พี กับ เอ วัน ยิงยับมาเรียบร้อยเลยกอนโซ่ฮะคูณสี่
เอา
จี สามหกสี่ เอ วัน ถ้าโดนตัดไปนะครับผมจะโดนแอร์แล้วหูฉีกคะแนนหนีไปแล้วตัดไปหนึ่งคนแล้วครับโดยแบ็คไว้ ทู เค เปิดหัวไซรัสได้เหมือนกันอย่างด้านหนึ่งแล้ว จี แซด ส่งไซรัสออกจากเกมไป
เอาแล้วครับตรงนี้กลายเป็นว่าเป็น เอ วัน นะที่คะแนนเนี่ยเขาต้องรีบทำครับกลายเป็นว่าไปโดนเสียไปหนึ่งแบบนี้แอโรวูฟเนี่ยมีโอกาสที่จะตีคะแนนหนีครับ
หวานเจี๊ยบครับผม เอ วัน บอกอ่ารู้บอกครับตรงนี้ เค พี ขับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสี่คนครับ โถต้องบอกเลยว่าในเฟสที่สองเนี่ยพื้นที่เล่นมันเยอะนะครับยังไม่จำเป็นต้องมาบวกกันหรือว่าเลือก position เดียวกันจริงๆเอาลาลักซี่ครับผมโดนพาราบอยสอยตกรถครับผมออเดอร์ไปตัดไลเส้นน็อกดาวน์ไป
ครับ ใช่ครับ อืม ครับผมเอา
บี ที อาร์ สะดุดเกมนี้ปิดฉาก โฟร์ เอ็ม แชมป์ทันทีนะครับ
ใช่ครับโอ้โห
โอ้
ไปโฟกัสทางด้านหน้าครับเอามุมเนี่ยเอาหินเนี่ยปิดไว้นะแต่ว่าทางด้านหลังมีโนวารออยู่ครับ
ระเบิดลูกนี้หยอดมาแม่ไลเส้นไม่น่ารอดเลยครับไม่มีใครมาชุบแน่นอนนะถ้าชุบเสียฟรีอีกหนึ่งคน
ใช่ครับนี่ครับปาไปอีกหนึ่งลูกครับตรงนี้เรียบร้อยครับตามทางด้านของไลเส้นออกจากเกมไปครับเป็นหนึ่งแต้มให้กับทางด้านของโนวา
นะครับ โอ้แล้วเขายิงอย่างคมนะจังหวะที่ขับรถมาของลาร์ซี่แล้วคูณสามส่งหาไมโครบอยครึ่งหลอดนะออเดอร์
เฮ้ย โอ้โหถ้ามุมไม่ปิดนะมีโอกาสจะตัดน็อกได้อีกครับ
อะไรวะน่ะ
นี่ครับมาชุบทางด้านของลักซี่แล้วเอาตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยบังกระสุนไว้
โอ้ดีเอตอนแรกโดนซีเคตจินนะตรงนี้มาเจอนาวีอีกทีมหนึ่งแล้วโดนสเปรย์ยัดเข้ามาจากโอบอยจี
นาวี โอ้บอย
สามหกสี่ระเบิดลูกนี้คัดมาจากมาติครับผมหมีขาวรัสเซียยังไงถึงไหมระเบิดบึ้มโอ้โหไม่มี damage เลยครับ
โอ้โหนี่ครับปาไปนะแต่ว่ายังไม่เป็น damage ตรงนี้ซักซี่พยายามจะเคาะเข้าไปซ้ำทางด้านของ ดี เอ ครับแต่ว่ามันมี smoke เนี่ยบังอยู่นี่ครับ
ใช่โอ้โหโซนของ บี ที อาร์ ไม่ค่อยสวยนะครับตอนนี้ที่เขาอยู่นะเพราะว่าน็อกไปหนึ่งเสียไปหนึ่งแล้วตอนนี้ชุบขึ้นมาได้ก็จริงครับยังไม่มี position ตัวอาคารเล่นเลย
ใช่ครับถ้าโนวาเลือกที่จะเคลื่อนที่ในตอนนี้นะอาจจะมาเห็นหลังทางด้านของ
นะครับ
บี ที อาร์ อีกหนึ่งรอบครับ
เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าเลยครับตรงนี้อาซีโยโดนเปิดหัวจากลาอุมฟุตบอลลิสมาแล้วครับหนึ่งน็อก
ใช่ครับ โอ้
แล้วเก็บงานเลยครับ
แหมฟุตบอลลิสนี่ก็มาดีอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะวันนี้ครับ
อืม
ต้องมาดูครับว่าจบเกมนี้ใครจะคว้าแชมป์ในแบบนี้ไป เพราะว่าแต่ละทีมนี่ถือว่า on fire กันจัดเลยนะ
ครับผม
สักซี่ครับ
ซักซี่ยังไงครับนาวีครับผมดูการแยกเล่นของเขานะสองคนออกมาจากตัวบ้านนะครับ
ใช่ครับ
พยายามจะไปปิดดีเอและโดนเคอมาอีกหนึ่งทีดีเอน็อกดาวน์ไว้เซลิมขึ้นมาได้แล้วครับมุมนี้วงกำลังจับเด่นในเฟสที่สามครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวงจะดีดไปไหนซึ่งมันดีดไม่มากนะครับอัพไม่มากเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ อาเชอร์ครับเคลื่อนที่เข้ามาแล้วนะหลังจากที่ โหเล่นค่อนข้างช้าเลยนะอาเชอร์ครับอู้แล้ววงบีบมาถือว่ามันยังกว้างอยู่นะใน phase นี้ครับ
ครับผม
ก็ขยับแค่ไม่กี่ทีมครับมีทางด้านอาเชอร์นะ บี ที อาร์ แล้วก็นาวีนี่ครับ
ดินอ่ะแล้วอึนตูโดนน็อกจากดันเต้เอวันเอาฮะเอวันยังแล้วฟาเวียนไปสวนคืนดันเต้น็อกดาวถ้าเอวันออกไปเนี่ยแอร์ลูวูฟยิ้มแน่นอนครับผมขยับมาจะช่วยเพื่อนฟาเวียนยัดก่อนหรือว่าจะชุบก่อนครับผมแล้วดันเต้โดนเก็บแน่นอนโดยฟาเวียนเลยครับ
เอาละครับตรงนี้กลายเป็นว่ามา fight กันแล้วเฮ้ยเหมือนมีบูบีมาอีกหนึ่งทีมนะทีมที่ต้องการแต้มเพื่อจะขึ้นอันดับที่สิบหกเหมือนกันครับอาเชอร์ตรงนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเข้ามาเพื่อจะเปิดทางด้านของ เอ วัน นะ
โอ้แต่ว่า เอ วัน เนี่ยมีอะไรเสียเยอะเลยครับผมถ้าออกจากเกมเกมนี้ไวแล้วบูบีขยับมาข้างหลังครับผมไหลมาอีกหนึ่งทีมแอโร่วูฟ เอ วัน แจ็คกับซิกนายนี่แยกกันเล่นแล้วครับเท่ากับว่าต้องใช้ skill play ส่วนตัวแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ใช่ครับแล้วสามารถชุบกลับขึ้นมาครบสี่อีกหนึ่งครั้งนะสำหรับทางด้านของอาร์เชอร์ครับตรงนี้ปาระเบิดเข้าไปยัดทางด้านของแจ็คแต่ว่าไม่มี damage ติดไปครับคุณซู
โอ้โหเมื่อกี้นี่คือ เมื่อกี้นี่คือแบบ ยัดเข้ามาเกือบไปนะครับแจ็ค
ใช่ครับ
แม่
นี่ครับโอ้ยแล้วโถมมาสี่คนแล้วครับเลือกที่จะเคลียร์บ้านนี้ก่อนนะแจ็คบันเทิงแน่นอนตรงนี้เฮ้ยแล้วโดนระเบิด
โอ้โห โอ้โหช็อตนี้คืออร่อยเลยฮะลูกชิ้นปลาระเบิดแล้วฟาเวียนครับผมส่งใจจากเกมเหลือคนเดียวครับซิกนายบูบีมาแล้วหนึ่งคนนะเลจีใกล้ๆครับ
ปาแล้ว เออ ใช่ครับโอ้โหคุณนี่มาเวอาหารทุกวันเลยตรงนี้นาวีเมคูครับไปตัดน็อกหน้าของ ทู เค น็อกดาวน์ไปได้ครับ
หิวแหละฮะโอ้โห ทูเค
นาวี
น็อกครั้งแรกนะครับและอาเชอร์เคลียร์ต่อฮะนี่คือการเดินเคลียร์ที่ถูกวิธีนะครับ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง และซิกนายนั่งแบบนี้จะไปยังไงฟาเวียนเช็คเอาไม่เจอเฮ้ยเช็คไม่เจอแล้วบีบีมาช่วย
โอ้ย
เอ วัน ไว้แล้ว เอ วัน ออกมายิงเอ
เอา
วัน ออกมาทำอะไรผมดูก่อนมุมนี้โอ้โห
แล้วเดินกลับ โอ้โห
หัวจะปวดเลยครับ
หาไม่เจอเฉยครับตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับ เอ วัน จบไปตรงนี้อันดับที่สิบหกเต็มนะแล้วเป็นบูบีครับจะมาเคมต่อในไฟนี้ถือว่าทำได้สวยเหมือนกัน
บูบีต้องการแต้มแล้วสวนกลับมาจังหวะนี้หลบทันเลยครับสำหรับบูบี
ดีวายครับตรงนี้ต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนนะแล้วนี่ครับเลจิพยายามจะ set smoke หาพื้นที่เล่นกับทีมตัวเองครับแล้วระเบิดสวนไปจากฟาเวียนแล้วเรียบร้อยเป็นน็อกดาวน์ไปครับ
โอ้โห ฝ่าเวียน on fire เกมนี้มีแฟกขึ้นมาเรื่อยๆเลยเลจิจะพยายามไปชุบดีวายครับคอสมอสเฮจอติมาติกนาวีกับซีแกจินก็กำลังเดือดกันต่อเนื่องครับผมสามแล้วโดนไฟเดินไปโดนไฟยังไงน้องไม้และเมคูสวนจีเซนน็อกดาวน์ลงไปครับผมเมคูส่ง ทูเค
เอา
เป็น double knock ของเมคูและโซเลตครับผมไปเก็บโอเวอร์จากเกมคอสมอสโดนเก็บโดยเมคูนี่เป็น kill feed ดีเลยหรือว่าไอโตจังระเบิดเก็บอึนซูน็อกดาวน์ไปครับผม
เมคูก็ไปได้หน้าคอสมอสออกจากเกมไปนี่ครับแล้วเมคูไปได้หน้าของ
โอ้โห
ทู เค ออกจากเกมเหมือนกันเก่งโซ่ส่วนหน้ามาติออกจากเกมไปเมคูไปได้ จี แซด ครับน็อกดาวน์เอ้ยออกจากเกมไปนี่เองครับโอ้มัน
เออเออก็มาตรงนี้
ดีเลยจัดเลยนะตรงนี้ครับ
ใช่ครับ kill feed delay ต้องขอไว้ท่านผู้ชมด้วยครับอาเชอร์ขึ้นมาโซนอีกครั้งหนึ่งและดีวายฉีกขวาออกมา อึนซูไปเล่นบ้านหลังครับผม
เอาเลยครับกลายเป็นว่าอาเชอร์เนี่ยยืนโซนเรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่ชุบขึ้นมากันได้ครับแล้วเลจิพยายามจะเดินสามแล้วนำมาโดนระเบิดไปหนึ่งลูกครับ
โอ้ยังไงได้เข้ามาแบบนี้โดนคอยิงของอาเชอร์นะครับเสียเปรียบแน่นอนบีบีแล้วน็อกไปก่อนหนึ่งคนครับผมเลจิไอโตจังน็อกดาวไปหรือว่าไม่น็อกแต่ฟาเวียนน็อกแทนแล้วมุมนี้ก็โดนมายิงเรียบร้อยไอโตจังน็อกเหลือดีวายไกลๆครับผมไกลๆน็อกมาเรียบร้อยครับผมอาเชอร์เกมมิ่งส่งสองทีมอย่าง
เรียบ เรียบร้อย
เอ วัน และบูบีออกจากเกมคุณอาร์ต
โอ้โหแล้วสองทีมนี้เนี่ยเขาต้องการคะแนนอย่างเยอะจัดๆเลยนะแล้วเป็นอาเชอร์เนี่ยที่เขาหมดสิทธิ์ในการลุ้นรอบ
เออ
final ครับมาตัดไปได้ โอ้โหนี่ครับเมคูเฮ้ยเก็บสามเลยเหรอพวก
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อดีเอยิงหลังมาด้วยหรือเปล่าอ๋อโอบอยครับแม่ครูเก็บสามฮะ โอ้โห
โอ้โหเก็บสามสยามประเทศ
ครับผม
นี่ครับตัดมาที่ลูอิสปอร์ตครับทางด้านหน้าเนี่ยมี บี ที อาร์ ยืนอยู่อีกหนึ่งทีมครับหมู่บ้านใกล้เคียงกันเอง
โอ้โห เหลือเชื่อฮะช็อตนี้
ใช่ครับโอ้แล้ววงกำลังจะอัปเดตนะวงนี้แหละจะเริ่มให้รู้แล้วครับว่าแต่ละทีมเนี่ยใครได้อยู่ในพื้นที่ของวงนะ
นี่ไงบ้านเก่าอาเกียวเทน่าครับผม บ้านนี้ครับสามคนยื้อกันไปครับ
ใช่ครับรอดูวงอัปเดตนะวงเฟสนี้จะเริ่มแคบลงครับ จะบีบไปให้ใครครับทางด้านบนขวานี่โล่งอยู่นะ
ขวาหรือเปล่าโอ้โหลูป
โอ้แล้วบีบเข้ากลาง
กลับมา regroup แน่นอนครับลูปิสปอร์ตครับจากบราซิล
ใช่ครับโอ้โหมีค่อนข้างที่จะหลายทีมเหมือนกันนะที่ต้องมูฟเข้าวงครับแต่ว่าทางด้านบนขวาก็ยังคงโล่งอยู่เหมือนเดิมครับ
เฮ้ยอาเชอร์ทีมอีกแล้วแต่ว่าแบ็คไวท์บอกว่าสกัดไว้ก่อนมุมนี้แล้วเก็บอีกหนึ่งครับผมอึนซูน็อกดาวน์แล้วโดนเก็บเกมไป
โอ้โห aggressive จัดๆเลยครับวันนี้ทางด้านของอาเชอร์นะ จะชนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้เหลือแค่สองผู้เล่นเท่านั้นสำหรับอาเชอร์ครับแล้วโคนิน่าพาวเวอร์เนี่ยรอดักอยู่ด้วยครับ กอนโซ่ครับออกมาจากตัวบ้านนะเล่นกับทางด้านของฟางครับมานอนปั๊มยาไปก่อนตรงนี้
โอ้โห ยังไงครับและดูเฮเว่นที่ผมไปเปิดน็อกคิงได้และเก็บคิงโดยคารินโยฮะคิวติวมาอย่างไว
ใช่ครับโอ้โห
และอีกทางด้านหนึ่งซุกไปโดนน็อกจากลีออนฮะอาหลับสเลเยอร์โอ้เหมือนจะแน่นพอสมควรในซ้ายบนครับผมและเคพีไม่รอช้าจะเดินไปได้อาเชอร์อาเชอร์ตอนนี้ใครมาแย่มาเขาก็น่ากลัวนะครับ
ใช่ครับผมเมื่อสักครู่เนี่ยที่โนวาโดนน็อกไปเนี่ยน่าจะเป็นการเลือกที่อยากเล่นพื้นที่ของกลางวงแล้ว G9 ไปปิดทางหน้าเก่งโซ่ครับจบอันดับที่สิบสี่ครับทีมทีเกตจิน
ขาผมแล้วสเปรย์เลดดอทตรงนี้กอนโซยังไงครับผมระแวงหลังเหมือนกันครับซูดออกไปแล้วท่านผู้ชมครับอิโนนิกไหลมาลดควันขึ้นควันขึ้นหน้าแอร์แล้วรอรอสเปรย์สเปรย์มามี damage ติดไปหนึ่งนัดครับผมแต่ว่ารอดไปเฉยถามจริงๆเหลือจะเชื่อครับผมมุมนี้
โอ้โห แหมเหมือนจะรอจับคนหลังนะตอนนี้ครับสเปรย์ไปไม่สุดแต่ว่าข้างหน้า
อ้าว โนวารอหวานหวานหวานครับผมหวานหวานอิโนนิกเรียบร้อยไม่ออกมาโนวาไม่ออกสุดท้ายเป็นอาร์เชอร์ครับผมอิโนนิกน็อกดาวน์ไปแล้วศพนี้น่าจะเป็นของโนวาเลยครับ
โนวา โอ้โห ใช่ครับอุ้ยแต่ถ้าไม่รีบซ้ำนี่ลูอิสปอร์ตอาจจะเอาไปได้นะแล้วปาระเบิดไปลูกนี้จะซ้ำในด้านของอิโนนิกครับ ระเบิดไหม เอาเป็นสโมก
โอ้ smoke เพื่อการออกมาซ้ำแบบละเอียดมากๆเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะยิงไม่ได้ครับผม
ใช่ครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งแต้มให้กับทางด้านของโนวาครับตอนนี้เหลือสามผู้เล่นนะเสียคิงไปครับแล้วแบ็คไว้ไปตกรถตรงนี้เป็นทางด้านของซุดนี่เองครับปิดไปได้โอ้โหน่าจะเป็นการเคลื่อนที่มาเล่นหลุมนี้นะแต่ว่ามีเจ้าของอยู่แล้วครับคือซุดนั่นเอง
อืม ใช่ผม ฟุตบอลลีได้ยินเสียงปืนครับผมแต่ยังไม่ออกมายิงนะครับมุมนี้ต้องรอครับผมว่า เค พี จะเข้ารายไหนครับและ เค พี เข้ารายสวยครับ
ใช่ครับอุ้ยแล้ว บี ที อาร์ ครับเลือกเล่นบนขวานะที่ตอนนี้โล่งอยู่ครับแล้วเออนี่ไปเปิดหน้าของเซริมน็อกดาวน์ไปแล้วนี่ครับ D ทู อี ไปได้หน้าโซเลตเหมือนกันครับเอาพื้นที่สวยกว่านะตรงนี้ครับแล้วเออนี่ไปได้เซริมออกจากเกมไปเลยครับ
โอ้วงอัปเดตมาลูปยังอยู่ในวงครับผม โฟร์ เอ็ม ขอบวง อาร์ คิว ต้องตี โฟร์ เอ็ม ครับผมข้างล่างขวานี่แน่นจัดเลยครับติดขอบบูโซนอยู่สามทีมแล้วปอเตโต้ไปโดนเคอไกลๆจากโลวาซินน็อกดาวน์ไปครับผมโอ้แอโร่วูมฮะเล่นแบบ
โอ้โห ไม่บวกนะเลือกที่จะไม่บวกใช่ครับ
ไม่บวกเลือก position อย่างเดียวครับ
โอ้โหนี่ครับแต่ทางด้านของฟุตบอลลิสนี่ยังไปหาคิวมาได้นะเลือกที่จะมูฟไปเพื่อจะชุบเพื่อนครับต้นไม้บังอยู่นี่เองโบเลโต้
ใช่โอ้แล้วลงจากรถแบบนี้รถโดนตัดยางแต่ว่ารถก่อนรถโดนตัดยางเนี่ยซุปเปอร์อูน่าเกือบโดนเหมือนกันครับผมอีกหนึ่งน็อก
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนี่ครับโดนตะเปไปเฮ้ยแล้วมี
ชุบ
damage ติดไปเรื่อยๆเฮ้ย
ชุบอยู่ ชุบอยู่เพื่อนใจเย็นแล้วเป็นชุบแป้งทอดเลยครับซุปเปอร์อูน่าเอาไปกินเลยฮะสองคนนะท่านผู้ชมครับโอ้โห
โอ้โห แหมจะมาชุบเพื่อนตรงนี้เสียหายทั้งคู่ครับกลายเป็นว่าแล้ววูฟตรงนี้เอ้าแล้วนี่ครับ เค ดี ดี เอ ครับไปไม่ไหวนะตอนนี้ครับดูนอก blue zone โดนปิดไปเรียบร้อยครับ
โอ้แต่ทิกซี่ไปส่งหน้าซักซี่ออกจากเกมเหลือสองคนครับ บี ที อาร์ หรือว่าเบกตอนเลดเอเลียนครับตอนนี้ บี ที อาร์ Position ถือว่าไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าข้างบนยังมีเข้ามาหนึ่งทีมเป็น เค พี นี่ฮะอย่างที่บอกไปโดนกดหัวสวนกลับมาหายเลยลักซี่คูณสี่หุย
เฮ้ย โอ้มุมนิดเดียว
คุมรีคอยังไงวะน่ะ
โอ้มาอยู่แค่นิดเดียวก็แต่คุม recoil ค่อนข้างสวยแล้ว D ทู อี ครับไปเปิดหน้าของดิกซี่น็อกดาวน์ไปพยายามจะซ้ำนะแต่ว่า smoke มันบังอยู่ครับ
ใช่ครับผม ดี ทู อี เคาะเรื่อยๆแล้ว ดี ทู อี เขามาขอบวงได้ไมโครบอยเก็บทางด้านทิกซี่ออกจากเกมนาวีครับผม
เอา
ยังเหลือหรือเปล่าฮะหรือออกไปแล้วท่านผู้ชมครับ
เหมือนจะยังเหลือนะทางด้านของนาวีครับเพราะว่าทางด้าน kill feed เนี่ยยังไม่ขึ้นมานั่นเองครับ
ใช่ครับผมไมโครบอยปั๊มน้ำก่อนครับผม
นี่ครับแหมมาลัดมา kill steal ทางด้านของ RRQ ไปแล้วเมื่อสักครู่ครับทิกซี่
เอาละครับ ยังไงครับโอ้แล้วมาแล้วครับซูดกับลูฟครับผม ไอ ซี วาย ขยับมาชิดโอ้โหมีแค่กำแพงกั้นครับผมกำแพงหนาแปดเมตรแล้วออเดอร์โดนน็อกจากโซเคถึงด้านหนึ่งยังไงมุมนี้โนวาก็บวกฝั่งนี้ก็บวกแล้วขึ้นมายัดไคออฟสกี้น็อกดาวน์จากกอนอาเป็นล็อบดินนี่ครับผมเปิดได้สองหมู่บ้านสองหลังไอซีวายโดนน็อกจากคาริโยไปอาร์เบลี่ตัดน็อกได้เป็นโลวาซินครับผมโอ้อีกหนึ่งทีมเข้ามาแล้วเคพีขยับมาช่วยเพื่อนแล้วนาวีจบไปแล้วครับแม่ครูคนสุดท้ายบูโซนเอาไปกินไอซีวายโดนเก็บเกมโดยคาริโยครับ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหสี่ทีมเข้ามาแล้วครับตรงนี้บทจะเข้ามาชนกันก็เข้ามาชนกันหมดเลยเลยครับซุกเข้าไปได้ทางด้านของเรเนเล่น็อกดาวน์ไปอาเบเล่ครับได้ทางด้านโลวาซินออกจากเกมไปรุดระเบิดน็อกทางด้านโลนินไปแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับซุดจบอันดับที่สิบเอ็ดครับ
โอ้โห หนึ่งสองสามครับผมตอนแรกสี่ทีมแล้วโนว่ายิงคอมาจากข้างนอกเดี๋ยวโซเคน็อกดาวอยู่ที่หินขานไม่ได้ระเบิดลูกนี้ยังไงฟุตสองตรงนี้กับลูปสองครับผมส่วนฟุตบอลลิงหนึ่งคนน็อกดาวอยู่ข้างนอกแล้วซุกไปตัดเลยนะเลยออกจากเกมไปเลยครับโอ้โห
เอาละครับแอโร่วูฟนะที่ตรงนี้ถือว่ามาได้ดีแล้วครับเพราะว่าทางด้านในวันเนี่ยจบไปก่อนแล้วนะแบบนี้ครับคะแนนหนึ่งร้อย แปดสิบสาม ครับถือว่าค่อนข้างฉีกออกมาเรื่อยๆเหมือนกัน โอ้นี่ครับทีมซีเคตกมาอันดับที่สิบห้าแล้วแล้วซุกครับไปได้ด้านชาลีน็อกดาวน์ไปอาหรับสเลเยอร์เสียหายหรือเปล่าแบบนี้อาจจะโดนซ้ำไหม
โอ้โห โอ้ตรงนี้ตำซั่วฮะสัวถั่วสี่ถุงเลยนะฮะ
<laughs> หิวอีกแล้วนะตรงนี้เออ
หิวอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่ครับ
ฟุตบอลลิสขึ้นมาได้ครับโซเค
นี่ครับเฟเดอรัลครับลาอุม นี่ครับทางด้านเอ้าแล้วเป็นบูโซนกินไปเลยครับแอโร่วูฟจบอันดับที่สิบครับ
เหลือเก้าทีมครับระเบิดลูกนี้ขึ้นชั้นสองครับผม ลาอูมยังไง ลาอูม
เดินมา
โอ้มุมนี้สวยแล้วลูออกมาปาดคนแรกไม่โดนคนที่สองโดนมาลาบอลไปตัดชาลีมุมนี้โดนสวนกลับมาเทกันไปครับผมลาอูมจะได้ไหมฮะแล้วขึ้นไปชาร์จเลยหรือเปล่าขึ้นไปชาร์จไปเก็บไปเก็บเข้าของเดินออกนอกห้องแต่ไม่กล้าอ้าวไม่คุณไม่เบรกให้ผมเลยเหรอก็บอกจะเดินไปเก็บศพคุณเล่นมุกเองคุณไม่เบรกเลยให้ผม
เอ้ย โอ้โห ผม นึกว่านึกว่าคุณจะโฟแบบโชว์แรปจนโฟจบท่อนไง
โอ้คุณไม่เบรกเลยช็อตนี้นะเก็บระเบิดออกไปครับมุมนี้
เออ เออดีครับตรงนี้ฟุตบอลลิสครับเลือกที่จะปั๊มขึ้นมาได้ครบสามคนนะแต่ว่ารู้วิสปอร์ตครับเฟเดอรัลนอกนอกตัวบ้านมีกำแพงบังอยู่แล้วซุกครับเป็นระเบิดด้านชาลีน็อกดาวน์ไป
โอ้โห
โอ้แล้วไปได้โจ๊กเกอร์อีกหนึ่งครับแล้วซุกครับเก็บทางด้านลีออนไปอีกเฮ้ยสามแล้วนะ
เฮ้ย ซุกเก็บสามแล้วฮะ โอ้ซุกซีซุกซน
ทุกสีทุกโซนเข้ามาตรงนี้โกลเด้นครับชุบแล้วหน้าเฟเดอรัลขึ้นมานี่ครับชาลีครับไหลตายไปแล้วลีออนลดระเบิดใส่นะฟาเวียนครับออกจากเกมไปอันดับที่เก้าครับอาร์เชอร์เกมมิ่ง
มันไม่ลุกลี้ เหลือแปดทีมรู้ว่าฟุตบอลลีกยังไม่จบตั้งแต่ต้นเกมที่เขามาเจอกันนะครับผมตาต่อตาเจอกันตอนช่วงเวลาสามนาทีแรก
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
นะครับตอนนี้ครับผมมาเจอกันในช่วงเฟสสุดท้ายยี่สิบห้านาทีครับ
เอาละครับตรงนี้พยายามจะเคลียร์นะทางด้านฟูบอลิสครับเดินมาแล้วโกลเด้นโดนเปิดไปก่อนโซเคตรงนี้อ้าวโดนสวนมาเหมือนกันจากเฟเดอรัลครับ แล้วเฟเดอรัลเหลือคนเดียวอ้าวเรียบร้อยครับฟุตบอลิสปิดทางด้านของลูกอิสปอร์ตครับจบอันดับที่แปดไป
แบบนี้สวยครับ อาร์ คิว จะทิ้งห่างไปอีกสำหรับคะแนน
ใช่ครับ
นะครับผมวงอัปเดตมาตอนนี้ขอบวงเป็น โฟร์ เอ เอ็ม ครับผมและดูฮาซากิได้คิวมาเป็นเฮเว่นอาร์ลับสเลเยอร์จบอันดับที่เจ็ดครับ
เอาแล้วครับตรงนี้ถือว่าหยุดคะแนนไว้ตรงนี้ก่อนนะอาหรับสเลเยอร์ครับถือว่ามาได้ดีเหมือนกันครับวันนี้ลาอุมโอ้เหมือนจะชุบโซเคแต่ว่าวงมันบีบมาก่อนครับไมโครบอยตกรถไปหรือเปล่าตรงนี้เอ้า
เอา ตกจากที่สูงแล้วไปหมดเลยครับผม บี ที อาร์ จบอันดับที่หก โฟร์ เอ็ม อยู่ ผมว่าแชมป์เป็นของ โฟร์ เอ็ม แล้วท่านผู้ชมครับ อีกสามเกมที่เหลือแล้วซาซานโดนระเบิดน็อกจาก D2E ตอนนี้ลุ้นแค่ อาร์ คิว ขึ้นมาอันดับที่สองเท่านั้นและออเดอร์สวนละอุมน็อกดาวน์ลงไปตอนนี้ อาร์ คิว ขยับมา control position ในวงสามคนท่านผู้ชมครับใกล้ๆแล้ววงอัปเดตหา อาร์ คิว จิมมี่โดนน็อกจากไฮซากิไปครับผม
เฮ้ย สวยแล้วดิช็อตนี้ครับคือถ้าเกมนี้เนี่ยขอให้ อาร์ คิว แชมป์นะเพราะว่าเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้ลุ้นอันดับสองและสามอยู่ครับแต่ทางด้านของ โฟร์ เอ เอ็ม เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้แชมป์ในรายการนี้เนี่ยสูงแล้วนั่นเอง
ใช่โอลาสกิได้คิวมาเป็นจิมมี่ผมหลังจากที่ยิงน็อกดาวน์ไว้ เค พี จะเดินเคลียร์หลังหิน หลังหินไม่มีแต่ว่าหลังตัวเองนะมีนะโอ้โหลุดออกมาจากไหนแต่ว่ายิงคมไม่พอผมรอบนี้นี่ยังไม่น็อกดาวน์แล้วยังนอนอยู่อย่าเอาระโดดฟุตบอลลีดบูโซนเอาไปกินฮะ
โอ้โห แหมมีการปาระเบิดไว้ก่อนจากด้วยนะนี่ครับแต่ว่า damage มันไปไม่โดนครับโหนี่น่าพาวเวอร์มุมค่อนข้างสูงแต่ว่าอยู่ขอบวงไกลจัดอยู่ทีมเดียวครับ
โอ้โหยังไง
โอ้โห
อาร์ คิว
โอเอเอ็ม
เจ็ดคิวไปแล้วครับเขาเรียกว่า อะไรนะ
ครับ
ไอ้บูชายันเบสิบเอ็ดไปก่อนนะครับผม
อ๋อบูชายันนะตรงนี้ครับ
ใช่ครับผม
กอนโซ่ครับ คือมุมเนี่ยดีนะคนนี้น่าพาวเวอร์ครับแต่ว่ามันอยู่นอก blue zone ครับ อยู่นอกวงนะ
อืม
เล่นยากครับ เอาแล้วตรงนี้จะขยับเข้ามาแล้วเปิดได้เอาเป็นเออร์นี่ครับโดนหน้าของกอนโซ่เปิดไปก่อน
เอา
แล้วสวนไปได้จากไฮซากิ
โอ้โห เออนี่โดนเก็บเกมโดยกอนโซ่ไปผมคูณสามยิงช่วยไว้ โฟร์ เอ็ม ใส่มาแล้วเรียบร้อยครับผมซุกน็อกดาวน์กอนโซ่ฮะ เอ็ม วี พี หรือเปล่าครับผมไฟนี้
ใช่ครับแล้วโอ้แล้ว โอเอ็มไม่เลือกที่จะออกมา peek ยิงกับทางด้านของโคนิน่าพาวเวอร์ด้วยนะปล่อยให้บวกกับทางด้านของ อาร์ คิว ก่อนครับ
โนว่าหลายตาไปแล้วอันดับที่สี่ครับผมอีกแล้วนะสองเกมอันดับที่สี่สองเกมเลยและ จี ไนน์ เปิดน็อกได้แต่ว่าแอ็กเซอร์สวน จี ไนน์ น็อกดาวน์ไปสุดท้ายตอนนี้กลายเป็นว่าสองต่อหนึ่งครับผมเพราะว่าน็อกดาวน์หนึ่งคนครับอาร์คิวเทน่า
เอา แหมเกมเปลี่ยนครับ โฟร์ เอ็ม เนี่ยเลือกที่จะเนียนอยู่ในตัวบ้านไม่บวกนะปล่อยให้เขาบวกกันสองทีมครับ โอ้โหดึงจังหวะช้าไว้ ดี อี เหลือคนเดียวด้วยครับตอนนี้
เฮ้ยเราวิ่งไปชุบ ไม่ได้นะครับ หรือได้
เฮ้ยมีโอกาสนะ
ต้องตัดสินใจครับ ดี ทู อี เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหขาดเม็ดเดียว
โอ้โหขาดเม็ดเดียว แม่ ยังไงดี
จะเดิน
วิ่งไปวิ่งกลับไปชุบเพื่อนแน่นอนครับมุมนี้สวยๆฮะเพราะว่าซุกปั๊มเลือดครับ
ใช่ครับ เอาละครับแบบนี้ชุบกันกลับขึ้นมาได้ครับ ต้องรอดูนะว่าวงต่อไปครับ ยังไงครับตรงนี้ ดี ทู อี ครับชุบ จี ไนน์ ขึ้นมาได้ครับนี่ครับปั๊มยารอให้ปั๊มยาขึ้นมาครบนะ
ครับผม เอาละครับ blue zone กำลังจะอัปเดตหรือว่ากำลังจะเริ่มบีบแล้วครับในเฟสนี้อีกยี่สิบวินาทีครับ
โอ้โหนี่ครับแล้วถอยลงไปชุบเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ขอบวงทั้งคู่นะ
แต่ว่า จี ไนน์ เหมือนจะวิ่งมาเล่นหินหน้าแล้วมาได้ครับ
พื้นที่ดีกว่าครับในตอนนี้ เอาละครับ อยู่ดีว้าวอุ้ยสวนได้ครับโอ้โห จี ไนน์ เลือดเหลือหนึ่งแค่นั้นเองโอ้โหเสียวเลยนะช็อตเมื่อกี้ครับ
แล้วเบิร์ดลูกนี้ของซุกปามาไม่โดนผมมีหินช่วยไว้ครับ จี ไนน์ พลังหินช่วยไว้ครับผมยังไงจีไนน์
เอาเลยครับ
สวนก็มาระเบิดลูกนี้ ปาหยอดไปเรียบ เรียบ เรียบ
เต็มหน้า เต็มหน้าหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อย อาร์ อาร์คิว อาเทนาครับผมแม่เสียไปหนึ่งต้นเกมแต่ว่าแชมป์เลยครับ
ใช่ครับเอาแล้วดิวันนี้ C Day หรือเปล่าเพราะว่า Arrow Wolf มาแล้วครับตามมาด้วย RRQ นะ
ซีเดย์เหรอ
ใช่ครับเมื่อวาน China Day วันนี้ C Day
เออมีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับผม
ใช่ครับ เอาแล้วดิตรงนี้ครับถือว่า อาร์ คิว เนี่ย
อืม
ขยับคะแนนเข้าไปใกล้ top สามมากขึ้นอีก
เพราะว่าเกมแรกก็จบสวย
ใช่แล้ว
นะครับเกมนี้แชมป์
ครับ
โอ้โหแบบนี้ฮะอาจจะเป็นวันของ
โอ้โห
อาร์ คิว ก็ได้
ใช่แล้วครับ
หรือว่าวันของ C ก็เป็นได้นะครับ
อ่าใช่ครับ
บีทีอาร์ หายาวเลยครับฟอร์มตอนนี้นะครับน่ากลัวละตอนนี้ผมว่าเปอร์เซ็นต์ของ
โหจริง
โฟร์ เอ็ม เนี่ยมีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการคว้าแชมป์แล้วนะครับในแชมป์โลกหรือว่า
ใช่ครับ อืม
Super Weekend นี้นั่นเอง
ครับ
นะครับผมตอนนี้แย่งชิงแล้วฮะสอง สาม สี่ ห้า
ใช่ครับ
คะแนนไม่ห่างแต่ว่าถ้า
คือ
อาร์ คิว จะขึ้นที่สองได้เนี่ย ก็ต้องเล่นแบบนี้อีกสามเกมที่เหลือ
อ่ะใช่แล้วครับ
นะครับ
ก็ถือว่าทำได้ไหมผมว่ายังพอทำได้ใช่ครับก็
โอเค
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูบทวิเคราะห์จากพี่บอมครับ
ครับผม ครับ
เอาละครับทีนี้ก็มาดูคะแนนรวมเฉพาะ week ที่สี่นะครับ week ที่สี่เท่านั้นนะครับสิบสองเกมครับ RRQ Athena Thailand นะครับตอนนี้ครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สองนะครับอ่าส่วนทีม Secret Jin ครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับแล้วส่วนคะแนนรวมครับห้าสิบเจ็ดเกมครับ RRQ ครับตอนนี้อยู่อันดับที่สามครับมีสิทธิ์ที่จะขึ้นเป็นที่สองได้ครับไล่ทันนะครับถือว่ายังไล่ทันนะครับแล้วส่วน Secret Jin ที่เจ็ดแล้วก็ Power แปดก็หล่นมาอยู่ที่สิบนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมหน้าเกมที่ห้าสิบแปดขอบอกว่า RRQ โหดเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ